จะทำฉู่ฉี่ปลาทูนะจ๊ะ เป็นปลาทูนึ่งค่ะ เครื่องปรุงก็มีไม่เยอะเนาะ ก็จะมีพริกแกงเผ็ดด้วย เดี๋ยวเอามาค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ <laughs> เหมือนเดิมเหมือนเดิมจ้ะ แม่บ้านจานด่วนด่วนจริงๆค่ะ กลับจากทำงานเราก็เตรียมอาหารให้เด็กๆได้เลยค่ะ เทน้ำมันลงไปนะคะ พอประมาณเนาะ เราจะได้ผัดพริกแกงค่ะ ก่อน แกงเผ็ดไปผัดก่อนนะจ๊ะ เอาให้หอมๆเลยค่ะ ที่ลงไปจ้า ที่กล่องนะคะ พอประมาณจ้ะ ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะจ๊ะ ใส่อีกได้นะคะ เหมือนจะน้อยไปนะคะ จริงๆใส่กล่องหนึ่งเลยก็ได้ เพราะว่าวันนี้ใช้ปลาทูสองเข่งนะคะ ใครชอบน้ำเยอะๆ ชอบแบบฉ่ำๆ ใส่ไปเลยค่ะ เอาละใส่ไปทั้งหมดเนี่ยแหละ อ่ะ หมดแล้วนะคะ แบบใสๆนะคะ ก็โอเคเนาะ ใครชอบน้ำแบบใสๆนะคะ ใส่น้ำเยอะหน่อย อันนี้จะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะจ๊ะ หรือใครจะใส่เป็นน้ำตาลทรายก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยจ้ะ ใส่ผงชูรสนิดหนึ่งแล้วกัน ก็น้ำปลานะจ๊ะ ไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ เพราะว่าพริกแกงก็จะมีรสชาติของความเค็มอยู่แล้วนิดหนึ่ง แล้วก็ปลาทูด้วย เกินไปก็เติมน้ำได้นะคะ เอาแบบใครชอบน้ำฉ่ำๆ เติมได้เลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมดูรสชาติด้วย โอเคหรือยังนะคะ นะคะ ก็จะใส่ปลาทูลงไปนะจ๊ะ ปลาทูก็จะบั้งด้วยนะคะ นิดหนึ่ง ซื้อมาสามเข่ง แต่วันนี้ใช้ไปสองนะคะ ทำสดๆเลยค่ะ เป็นปลาทูนึ่งเนาะ สดๆใหม่ๆเลยจ้ะ นึ่งจากเตาเลยนะเนี่ย คิดได้เมนูนี้เมื่อกี้แหละนะคะ ว่าอะไรที่ง่ายๆให้เด็กได้ทานแบบเร่งรีบเนาะ เอาเป็นเมนูง่ายๆที่เราทำได้เองที่บ้านนะคะ พอดีมีเครื่องปรุงแล้วก็จัดการไปนะคะ เมื่อวานก็เป็นหมูแล้วเนาะ วันนี้ปลามั่ง แต่ส่วนใหญ่จะชอบใช้กะทิกับเครื่องแกงนะคะ ที่แบบง่ายๆสุดๆ เคี่ยวไปให้สุกนะจ๊ะ หรือใครจะชอบแบบทอดก่อนก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบนะ หรือใครอยากใส่กะปิก็ใส่ได้นะ หรือจะตำรากผักชีกับพริกแกงก็ดีเหมือนกันนะคะ จะได้กลิ่นหอม ได้รสชาติของฉู่ฉี่มากกว่านี้นะคะ อันนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะ พลิกกลับด้านก็ได้นะ เพราะว่าเราใช้กระทะแบบพอดีนะคะ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็จะทอดหมูด้วยแหละ ไม่พ้นหมูอีกแล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวนี้โลละ 70 แล้วนะ ที่อื่นเป็นยังไงบ้างคะ โลละเท่าไหร่แล้วนะคะ ก็ได้สดๆ จากเขียงหมูเลยนะคะ ซื้อสดๆ จากเขียงหมูนี่แหละ ได้รสชาติ อันนี้ปลาทูเหมือนกันที่เขาทำเนาะ เขาก็จะทำแบบสดๆ เลย นึ่งสดๆ เลยขาย เราผ่านมานะคะ เราก็ซื้อได้นะคะ ผ่านมาจาก ออกมาจากตลาดแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะโรยด้วยใบมะกรูด แล้วก็พริกสดแดงหั่นแฉลบก็แล้วกันค่ะ แค่นี้แหละ เสร็จแล้วนะคะ ทานได้เลยจ้า พร้อมเสิร์ฟ ได้จัดจานใส่ให้สวยงามเนาะ เอาเป็นแบบเมนูง่ายๆ นะคะ แบบนี้เลย อร่อยค่ะ ปรุงรสแค่ใส่น้ำตาล น้ำปลา ผงปรุงรสเท่านั้นนะคะ น้ำปลาไม่ต้องแบบใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มเนาะ ใส่แบบพอดีพอดีให้ได้มีกลิ่น เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ ทานได้เลย ฉู่ฉี่ปลาทูนึ่งค่ะ รับรองอร่อยมาก ทานข้าวด้วยกันนะคะ เมนูไหนก็เอาอยู่ค่ะ กับเครื่องแกง เครื่องปรุงสำเร็จรูปเนาะ แล้ววันนี้กินทั้งหมู กินทั้งปลาทูนะคะ ฉู่ฉี่ปลาทูเสร็จก็มาทอดหมูจ้า ทานข้าวด้วยกันนะคะ